ลุงเกียรติเป็นคนขับรถเตี้ยเตี้ยเตี้ยบอก ลุงเกียรติขับ
ไฟแดงเอ้ยไม่ใช่ไอ้ทางรถไฟอีกแล้วเหรอพี่
อืม
ลุงเกียรติขับรถค่ะ แม่ เราใส่หน้าลุงเกียรติสิ
แป๊บหนึ่งลูกแม่ถ่ายของโอ้ตากราวกันอย่างนี้เลย
ดีอยู่ซื้ออะไรเยอะไม่ได้ <laughs> มีรถไฟ
อืม ชายแดน มิตรภาพไทยกัมพูชานะคะทุกคน รถเยอะมาก
ถึงยังคะ
ไม่รู้มาทำอะไรกัน
แม่ถึงยัง
ถึงแล้วถึงแล้ว
ฮะ ถึงบ้านเอาแล้วเหรอ
ยังค่ะลูก ถึงตรงที่ ลุงเกียรติจะมาซื้อของ
เนี่ยนะที่ลุงเกียรติจะไปซื้อของ
อือฮึ อืม
นานาปล่อยนะ
ให้ลุงเกียรติปล่อย ปล่อยลุงเกียรติไว้ที่นี่
ปล่อยแล้วเขมรนะ
ปล่อยลุงเกียรติไว้ที่นี่นะคะแม่
เพื่อ